สวัสดีครับ ผมนพนพกฤษฏิ์ นิธิเลิศวิจิตรนะครับ เป็นเจ้าของแบรนด์เตี๋ยวตุ๋นบ้านสวน หลังจากที่ผมได้เข้าไปรับการปรึกษากับอาจารย์เซตนะครับ จาก จีโนซิส เนี่ย ได้ความประทับใจหลายเรื่องนะ เอาเรื่องแรกก่อนก็คืออาจารย์เซตเนี่ยเป็นคนที่ไม่กักเลย คือให้ทุกอย่างที่เป็นเจตนารมณ์ เจตนารมณ์แบบของแท้ที่อยากให้เราประสบความสำเร็จนะไม่ว่าจะเป็นมุมมองเรื่องของกลยุทธ์การตลาดหรือการเตรียมความพร้อมของร้านเนี่ยจะถูกอาจารย์เซตตั้งคำถามและพยายามให้เรา วิเคราะห์พูดพูดความเป็นจริงออกมา และพร้อมที่จะเสิร์ฟไอเดียในการแก้ปัญหาให้กับเรานะครับ หลังจากที่ได้พูดคุยปรึกษากับอาจารย์เซ็ธ จีโนซิสนะครับ ก็เชื่อมั่นว่าเตี๋ยวตุ๋นบ้านสวนจะเป็นแบรนด์ที่ส่งมอบคุณค่าไปช่วยเหลือแฟรนไชส์ซีให้ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ได้แน่นอน